10 เรื่องน่าทึ่งของดวงอาทิตย์ที่คุณอาจไม่เคยรู้ ดวงอาทิตย์ส่องสว่างที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้มีความจริงซ่อนอยู่มากมาย วันนี้จึงจะขอนำเอาเรื่องราวน่าทึ่งของพระอาทิตย์มาให้ทุกคนได้อ่านกัน 1. พระอาทิตย์เผาไหม้ในแบบที่พิเศษ ด้วยก๊าซที่อยู่บนชั้นบรรยากาศของพระอาทิตย์ทำให้การเผาไหม้บนอาทิตย์นั้นไม่เหมือนกับการจุดไฟ หรือการระเบิดของนิวเคลียร์บนโลก แท้จริงแล้วก๊าซที่ประกอบกันอยู่บนพระอาทิตย์หลอม หลอมด้วย และช่วยกันเผาไหม้ให้ดวงอาทิตย์นั้นยังคงสุกสว่างตลอดไม่มีหยุด 2. พระอาทิตย์มีการจัดส่วน แล้วชั้นบรรยากาศของมันไม่ต่างจากโลกเรา ดวงอาทิตย์ไม่ได้เป็นเพียงแค่ก้อนกลมใหญ่ที่เผาไหม้ แต่กลับเป็นดวงดาวหนึ่งที่จัดสรรตัวเองเป็นชั้นบรรยากาศได้อย่างเหมาะสมและสวยงาม 3. พระอาทิตย์นั้นอยู่ห่างเราไปอย่างหลายล้านไมล์ กว่าแสงจะเดินทางมาถึงเราจริงๆนั้นก็ใช้เวลายาวนานถึง 8 นาทีทีเดียว นั่นก็หมายความว่าถ้ามีวันหนึ่งที่พระอาทิตย์ดับวูบไป จะต้องใช้เวลามากกว่า 8 นาทีที่โลกเราจะรับรู้ว่ามันดับไปแล้วนั่นเอง 4. ดวงอาทิตย์นั้นมีขนาดเป็น 99.8% ของระบบสุริยะจักรวาลของเรา ส่วนน้ำหนักที่เหลือนั้นก็ตกอยู่ที่ดาวพฤหัสหมดแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าพูดกันง่ายๆก็คือโลกเราเป็นเพียงส่วนประกอบเล็กจิ๋วของระบบสุริยะจักรวาลอันยิ่งใหญ่นี้ 5. โดยเฉลี่ยแล้วพระอาทิตย์น่าจะอยู่ต่อได้อีก 6,000 ล้านปี ก่อนที่มันจะขยายตัวจนถึงที่สุดและระเบิดออกมาเป็นอุกกาบาตและดาวหางที่แตกกระจายไปทั่วกาแล็กซี่บนจักรวาล 6. ดวงอาทิตย์นั้นจะใหญ่ขึ้นและร้อนขึ้นอีกแน่นอน มันจะร้อนขึ้นจนโลกของเรานั้นไม่สามารถมีสิ่งชีวิตชนิดไหนทนได้แม้แต่แบคทีเรีย แต่กว่าจะถึงตอนนั้นก็ใช้เวลาอีกหลายพันปี นักวิทยาศาสตร์จึงเตรียมตัวคิดค้นบ้านใต้ดินเพื่อไว้ป้องกันคุณจากรังสีที่จะเกิดขึ้นในอนาคต 7. แม้ว่าเวลาระบายสีตอนเด็กๆเราจะชอบระบายสีพระอาทิตย์เป็นสีเหลืองส้มแดง แท้จริงแล้วพระอาทิตย์นั้นสว่างมากจนมีสีขาวที่เราเห็นมันเป็นสีส้มจากบนโลกนั้นเป็นเพราะการตัดสีกับชั้นบรรยากาศและก้อนเมฆต่างๆทำให้สีที่เราเห็นนั้นเปลี่ยนไปนั่นเอง 8. ไม่คุณจะไม่ตาบอดถ้ามองพระอาทิตย์เหมือนที่ผู้ใหญ่หลายๆคนบอกกันต่อมา ถึงแม้การมองดวงพระอาทิตย์จะเป็นเรื่องที่ไม่ควรทำเพราะจะทำให้รูม่านตาของคุณทำงานหนักเกินไป แต่ก็จะไม่ถึงกับตาบอด 9. ในพระอาทิตย์มีไฮโดรเจนและมีฮีเลียมเป็นส่วนประกอบหลัก ต่างจากโลกของเราที่ก๊าซส่วนใหญ่เป็นออกซิเจนทำให้มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ได้ ก๊าซฮีเลียมที่อยู่ในดวงอาทิตย์นั้นก็เหมือนกับอากาศที่อยู่ในลูกโป่งที่ทำให้เสียงของคุณเปลี่ยนไปแบบตลกนั่นเอง นั่นหมายความว่าถ้าคุณขึ้นไปอยู่บนดวงอาทิตย์เสียงของคุณก็จะเปลี่ยนเป็นเสียงแบบตลกนั่นเอง 10. ถ้าคุณมีหัวเข็มหมุดที่อุณหภูมิร้อนเท่าพระอาทิตย์ คุณจะสามารถฆ่าคนได้ด้วยรัศมี 150 กิโลเมตรแบบสบายๆ เพราะฉะนั้นไม่ว่าวัสดุชิ้นไหนจะมีขนาด เล็กจิ๋วเพียงใดแต่ด้วยอานุภาพของอุณหภูมิที่มหาศาลอย่างพระอาทิตย์แล้ว เล็กแค่ไหนก็ห้ามเข้าใกล้เด็ดขาด สวัสดีครับ